สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับ เพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับ มีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ แล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับ ที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับ ดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนพี่สรด้วยนะจ๊ะมึง อี เค ซี นะครับ เจอกับ l e d e r ไฟ ครับ เป็น Hunter เจอกับ Mage ฮะ
ชัยชนะแด่ของ
ตรงนี้
โดนหาที่เองนะ
Mage เราเห็นแล้วครับว่า Mage ของ อี เค ซี น่ากลัวขนาดไหนครับสำหรับสปูกี้ตรงนี้ฮะ
อ้าวพาแขกมาด้วยเหรอเนี่ย
ครับ อี เค ซี เปิดก่อนครับ ตรงนี้กลายเป็นตัวเวิร์มมานาครับ ถือเวิร์มมานาครับ จะเล่นต้องเล่นเลยครับ แล้ว turn สองจะขึ้นเป็นในส่วนของตัวคีย์บอร์ดจักรวาลครับ เลดเดอร์ไฟเลือกที่จะ trade ออกไปก่อนครับ แล้วเหมือน tempo ไม่ดีครับ ไม่ไม่มี tempo ตรงนี้ครับ อี เค ซี น่าจะเปิดดาบหรือจะ Discover หาเวทครับอ้าเปิดดาบไปก่อนครับ อ่าจริงๆน่า Discover หาเวทนะ เพราะว่าอ๋ออาจจะมองว่า turn สามอาจจะตั้งเป็น Freeze หรืออะไรอย่างนี้ครับ โอเคครับมาแล้วครับ เป็นนีบูเบียนวิเชียครับ อุ้ยคอยเลยเหรอครับโอ้แล้วเลือกเป็น drop สี่ครับ เพราะว่าถ้าเล่นเวทมือจะเต็มครับโอ้ถือว่าหลบเพลาวได้ดีครับ แล้วอาจจะเลือกเป็นอุ้ยเป็นยิงเป็น burst damage เลยครับ คือเอา damage สู้เลยครับโอ้ดีมากฮะเป็นเป็นพี่พี่เลือกสี่แล้วเนี่ยคดีข้างค้างคดีข้างค้างครับ แต่ว่า อี เค ซี น่าจะฉีกไปทางหนึ่งครับ
เราจะออกผจญภัย
อุ้ย เอาแล้วครับ Ambassador เฟลินครับ คือเราไม่ได้เห็นนานมากครับเฟลินน่าจะเอามา combo กับไอตัวสมอขุดฮะ แล้วขึ้นเป็นคดีข้างค้างครับ ตอนนี้บอร์ดของ อี เค ซี ใหญ่มากๆฮะ และพร้อมแล้วครับที่จะโยนในส่วนของ Elite Tauren Champion นะครับ
สิ่งมีชีวิตไม่สมควรถูกกักขัง
โอ้โห นี่ครับเต็มข้อเหมือนกันครับ ต่างคนต่างบอร์ดใหญ่ครับ เอาละครับ อี เค ซี เอายังไงดีครับสำหรับบอร์ดนี้ของ Raider Fight เนี่ยจะมาเลือกเอาแล้วเปิดเกมโดยด้วยความมืดครับ เอาละครับ ดูด้วยความมืดมาแล้วฮะคือทุก turn เนี่ยเราจะต้องเล่นให้ mana หมดนะครับ ถ้า mana ไม่หมดเนี่ยบอกเลยว่าฉิบหายแน่นอนครับผม กลับมาที่ Ladder Fight ที่หก mana ครับหก mana ของ Ladder Fight อาจจะเร่งไหมครับ แต่ว่า Ladder Fight มีกล้วยอยู่ครับ ไม่น่าจะไอ้นี่เร็วๆนี้ครับ Ladder Fight ขึ้นบอร์ดใหญ่มาครับ แต่ดีครับตัวนี้คู่นี้จะสามารถตบตัวทอเรนออกไปได้ครับ อันนี้คือดีครับแล้ว Play Around ในส่วนของทายาทด้วยครับแอสลอล่ะครับ น่าจะขึ้นแอสลอครับ เพราะว่ากล้วยเนี่ยมันเป็นไล่หนึ่งครับ โยนกลับมาแล้วครับ เกมเป็นความมืดครับผม
ตาใส่มือข้าแล้ว
อ้าวมือล้นครับ ยังไงครับอีเกซี่ต้องเล่นให้หมดมานานนะฮะ โอ้แต่ว่าของบนมือเยอะมากครับ ไม่น่าจะหมดเร็วๆนี้ฮะ อาจจะอยากเล่นเวทใหญ่ครับ แล้วก็อาจจะตอนนี้ยังไม่อยากเล่นเวทเล็กๆ เพราะว่ามันจะไป trig ตัวคีย์บอร์ดจักรวาลครับ ส่งส่งส่งระเบิดกลับไปครับผม มาแล้วครับอีเกซี่ของเรา อ่าแล้วเลือกดาบมาครับหมับเขาให้ เจ็ด mana ของ Ladder Fight ครับ ยังไงดีครับ เลือกที่จะหาสัตว์ขึ้นมาครับ Discover มาเป็น โอ้โห มีกลักครับ มีฮอลโลฮาวฮะ แต่กักจะมาไม่เต็มนะฮะ กักจะมาไม่เต็มครับ เป็นซาซิมิขาดขาดตูดไปหนึ่งดอกครับผม แต่ถ้าขึ้นอย่างนี้ก็จะ อ๋อ คือจะปล่อยให้อีเคซี่นี่เลยครับ จะปล่อยให้อีเคซี่เล่นทายาทไปเลยครับ เพราะว่าถ้าทายาทเนี่ย ไอตัวกลักจะได้เยอะมากครับ ตอนนี้เป็น turn ของ อ่า เป็น turn ที่บ้านพักอยู่ครับ เอาละครับ เราเลือกไปครับ เอาละครับ เป็นสิบสามครับ แต่ว่าอย่างนี้จะต้องโดนกลักตีหน้าไปหนึ่งดอกครับ เอาละครับ เกมแห่งความมืดตอนนี้ไปที่สิบหก damage ฮะ
เจ้านะติดตั้งนี่ให้ข้าหน่อยได้ไหม
โอ้โหแล้ว เลดเดอร์ก็ tempo ไม่ยั้งเลยครับตรงนี้ เอาแล้วตกไปตีโดนไปดี ไม่รู้แห่รู้ตีทั้งสิ้นครับ ฟาดเข้าไปครับ ฟาดเข้าไปครับ เอาให้ล้มฮะ วิแล้วมีเคาน์เตอร์ด้วยครับ แต่ว่ากับ mage ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเขามีทั้ง minion เล็ก minion ใหญ่ครับ เคาน์เตอร์อะไรดีครับ อาจจะเป็นเคาน์เตอร์เวทมนต์เบาๆครับ แต่เขามีหนึ่ง trig อยู่แล้วฮะ โอ้แล้ว กำลังมันเลยหลุด หลุดท่านผู้ชมหลุด โอ้แล้วมาแล้วครับ ต้องดู Ladder Fight ครับ จะเลือกเป็นเคาน์เตอร์อะไรฮะ ต้องบอกว่าน่าสนใจครับตรงนี้ คือเกมจิตวิทยาล้วนๆแล้วครับ
การเต็มมือข้าแล้ว
เอาละครับก็เต็มครับสิบ ยี่สิบแปด mana ครับต้องเล่นให้หมดครับเล่นให้หมด mana ครับ เล่นไม่หมดก็ยุ่งครับ
ซ้ำซากน่าเบื่อ
โอ้เช็คครับแล้วฟีดกลักเอาไว้ครับตัวนี้มันใหญ่เหลือเกินฮะ โอ้โหแล้วฟีดอีกทีหนึ่งครับเนี่ย hunter ไอตัว ต้องเล่นให้หมด mana นะฮะ ไม่หมดโดนสิบหกนะครับอีเคซี่ แล้วจ่ายของไปจะหมดอย่างนี้ mana เอาแล้วครับ อีเคซี่ต้องแก้ปัญหากลักครับ แต่เธอหน้ามีฟีดกลักสบายๆอยู่แล้วฮะต้องยิงครับแต่ว่าถ้าไม่ยิงอ่าอาจจะ เหมือนอีเคซี่มองว่าอยากจะ trade board ด้วยครับ อ่าเรียกที่จะเคลียร์ออกไปครับโอ้โหแล้ว
จะหมดแล้ว
ของกำลังจะหมดครับ mana กำลังจะหมดครับแล้ว อีเคซี่เธอนี้อาจจะเปิดคิงคลัชมาเลยครับกดดันไปเลยครับ อุ้ยแอทลอเหรอฮะแอทลอครับ แล้วตั้งเป็นอ๋อตั้งเป็นเวทสองใบตัวนี้ครับ อ่าแล้ว trade กัน damage ตัวเองไปก่อนครับอาจจะ hero power ครับโอเคกดดัน damage ฮะ ตอนนี้มีทั้งแอสทลอมีทั้งคิงคลัชครับ อือหือแล้วอีกที่ต้องบอกว่าของนี่เริ่มจะเริ่มจะแห้งครับ เริ่มจะแห้งถ้าสู้กันในสังเวียนด้วยความมืดอย่างนี้ครับ ถ้าตามโครงเรื่องของยูกิครับคนที่เปิดเกมแห่งความมืดมักจะแพ้ครับ ต้องจั่วไหมฮะอาจจะต้องจั่วตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเกมแห่งความมืดครับ อ่าแล้วครับผู้พิทักษ์เอ็กวินมาแล้วทายาทมาแต่ยังเล่นไม่ได้ครับ ผู้พิทักษ์เอ็กวินเหรอครับ
พลังข้าไม่เคยจาง
โอ้โหเอาแล้วครับ
แล้ว
ต่างคนต่างแห้งครับตรงนี้ กลักสามสิบเก้าตรงนี้จะยังไงดีครับ โอ้แต่แต่ว่าเอาละครับไคดาโดรอนครับ อ่า ยังไงดีครับ buff เหรอครับ buff สองเอา buff หนึ่งจังหวะครับ อ่ะให้เคลียร์ตัวนี้ได้ครับ สี่ครับแล้วเตะเอ็ดวินทิ้งไปครับ โอ้โหแล้วเลือดตัวนี้มันสี่สิบสองครับไม่ฟีดนี่คือชิปหายแล้วนะครับ เกมแห่งความมืดตอนนี้รันไปถึงยี่สิบหกครับ ทีเดียวก็ได้ไปคุยกับขี้เลยครับ
ใจอื้อ ให้นั่งหน่อย
โอเคครับเลือกให้ถูกครับ ต้องอาจจะต้องเลือกกลางครับเพราะว่าให้บ่อน้ำสุริยะหรือว่าให้แอคแมกนิจูดแมกนิจูดไม่ได้ครับ โอ้แล้วมาพอดีครับอาจจะต้องยิงครับยิงเซตไว้ครับ แต่ถ้า ต้องหามาตัวมาฆ่าไอ้นี่ก่อนครับน้องกลักครับ ดูเอลแห่งความมืดครับเอาละครับ มานาก็ต้องเล่นอ๋ออาจจะหาอาจจะหาอาราบายไว้ครับ อาราบายเจอไหมครับเจอไหมครับอาราบายฮะอาราบายมาพอดีครับ อ่าแล้วแล้วเปิดอาราบายรอไว้เลยครับเปิดอาราบายก็จะต้อง ก็จะไม่สามารถ
เวลาจะหมดแล้ว
หาหาของมาตอบโจทย์ครับดูดูครับส่งกลับไปก่อนฮะไม่เป็นไรครับ เอ่อโอเคครับ เฮ้ยทำไมไม่เลือก counter minion ครับเนี่ย น่าจะเลือกกลางอยู่แล้วครับเรเดอร์น่าจะทายถูกอยู่แล้วครับไม่น่ามีปัญหาครับอุ้ยแต่ว่าเสี่ยงมากอ่าโอเคครับออสการ์เรเดอร์อาจจะมองว่าไม่ต้องการไอ้ตัวนี้ครับ โอเคครับ อุ้ยแล้วเป็น lethal ปะเนี่ยน่าจะเป็น lethal ครับเป็น lethal ของอ่าเรเดอร์ไฟครับ เพราะว่ามันแอตทลอมายิงทีละหนึ่งครับ โอ้โห สวยครับอ่า เรดเดอร์ไฟนำไปก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ โอ้โหคนจริงครับตัวนี้ เรดเดอร์ไฟผู้ล่าแชมป์ครับ โอ้โหของจริงครับเรดเดอร์ไฟ โอ้เป็นอีริดันครับ
เต้นรำกันไหม
ถ้า อี เค ซี ครับเอ้ยถ้า Raider Fight ชนะเกมนี้ครับ Raider Fight จะไปยืนอยู่ตำแหน่งสองต่อศูนย์ครับอ่ะเป็นตำแหน่ง สองศูนย์ ครับซึ่งเป็น position ที่ดีมากครับ เปิดเกมวันแรกอย่างสวยครับ Raider Fight น่าจะเป็นในส่วนของ Relic Demon Hunter ครับเป็น mid range ที่ค่อนข้างเก่งมากๆครับ น้องบอกว่าไม่สนใจกฎพิเศษอะไรทั้งสิ้นครับสำหรับ Raider Fight ตรงนี้ อ๋อแล้วตัวนี้เป็นนากาด้วยโอ้ใส่มาแบบ ใส่ทุกเผ่าจริงๆครับอามันกั้มโลกฮะ
จะหลบยังไงถ้าไม่เห็น
นี่ครับ ตัวนี้เก่งมากนะก็คือตอนโจมตีอ่ะมันจะบวก attack สามนะครับ และคงกระพันด้วยนะโอ้แล้ว เรดเดอร์ไฟเลือกที่จะเคลียร์ออกไปเลยครับสองจังหวะและได้เคลียร์บอร์ดตรงนี้ด้วยครับ สวยครับแล้วเปิดซองมาเลยครับ อือหือ ได้บอร์ดมารอครับ อี เค ซี จะตอบโจทย์นี้ยังไงครับ
จะหลบยังไงถ้าไม่เห็น
หน่วยซุ่มโจมตีครับ อีเครซี่ครับ
ใครรู้บ้าง
โอ้โห Ladder Fight ตอนนี้แบบไปยาวเลยนะครับ เรียกจั่วเรียกอะไรตอนนี้ทาง Ladder Fight น่าจะอยากหาบ้านครับ เคลปครับแล้วยิงหกตรงนี้ครับสวยฮะ นี่ครับเคลียร์บอร์ดออกไปครับ ได้อยู่ครับได้อยู่
ข้ามองหน้าเจ้า
อือหือแล้วเคาน์เตอร์เลยครับ เบสมาสเตอร์โอคานี้ครับลบล้างอะไรครับ เลือกที่จะลบล้าง minion ครับ เพราะว่า deck based on minion ครับ ทำให้ อี เค ซี นี่เสียจังหวะอย่างแน่นอนครับ อี เค ซี เช็คก่อนครับอ่ารู้แล้วครับว่าเป็น minion ครับ ต้องสังเวยครับ ต้องมีการสังเวยครับ
น่าเบื่อ
โอเคครับ น่าจะต้องเลือกจั่วมาก่อนครับ แล้วจะเป็น โอ้โหเหงาครับ ตอนนี้ play play นี้เหงาครับ แล้ว Ladder Fight จะได้ทำต่อครับ เป็น turn big turn ครับ เป็นกดบ้านครับ แล้วได้เป็นกล่องมหัศจรรย์ครับ จั่วสี่ใบครับ แล้วลดค่าไล่สามสามสี่สี่ครับ สองใบแรกจะลดสามนะครับ แล้วก็สองใบที่สองจะลดสี่ครับ โอ้โห แล้ว tempo อย่างแข็งเลยครับ
ใครรู้บ้าง
ต้องยื้อให้ผ่านครับ อี เค ซี ต้องให้ผ่านตรงนี้ครับ ถ้าอยากเล่นต่อครับ แต่ต้องบอกว่า Ladder Fight ไม่ยอมครับ ยังไงก็ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ผ่านไปง่ายๆครับ โอ้โห แล้ว turn หน้านี่ต้องบอกว่าวิบัติครับ แล้วกลายเป็น อี เค ซี ต้องเพบจั่วเลยครับ เพื่อหาของมาเล่นก่อนครับ จั่วสองใบครับ และได้บริษัทมาครับ น่าจะรอเอามันกั้มด้วยครับ โอเค เซตไปก่อนครับ แล้วบริษัทตรงนี้ครับ ถ้าบริษัทตรงนี้ยิ้มเลยนะครับ เอาละครับ เก็บวิสาดเอาไว้ครับ นี่ครับ นี่คือ pro player ครับ เหมือนอ่านครับ เหมือนรู้ครับ คือจะต้องโดนซีแลกครับ turn นี้ Ladder อาจจะเหลี่ยมครับ ไม่ลงซีแลกครับ ไม่เหลี่ยมนะครับ กูใส่แล้วครับ <laughs> ใครบอกเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเชี่ยมอะไร นะครับ โอ้โห โอ้โห ไม่รอแล้วครับ เพราะว่าใครจะมา play around Blizzard อะไรไร้สาระนะครับ โอ้นี่ อี เค ซี จะโดนไปถึงกี่หน่วยเนี่ย โดนไปอีก แปด แปด โดนไปสิบหกหน่วยครับ รอบนี้สิบหก ยี่สิบเอ็ดหน่วยครับ เหลือเจ็ดฮะ แล้วมาแล้วครับ มาแล้วครับ สูตร สูตร สูตรรุด สูตรครับ แต่จะเสียอะไรไปไม่ได้เลยครับ อ่า อันกั้มยกกั้มครับ เพื่อเพิ่มเผ่าแค่เพิ่มเผ่าก็พอครับ
ข้ารู้ทันทุกก้าว
เหลือเจ็ดครับ อาจจะเป็น lethal ได้เลยนะครับ ถ้า Discover ดีๆครับ เพราะตรงนี้มีอยู่สามเป็นห้าเป็นหกครับหก damage เรียบร้อยครับ เป็น lethal ของ l e d e r Five ครับ เรียบร้อยครับโอ้โหท่าไหนก็จบได้ครับ
มนตราสูงล้ำ
เป็นท่า spell ครับ
ไหลแล่นทั่วรากคา
spell จะบวกสามครับ แล้วก็ตัวของ Outcast ครับ จะบวก Attack อีก สาม หน่วยครับ พร้อมกับตัวนากาเด็กครับ แล้วกลายเป็น l e d e r Five ครับ ชนะ สอง win ในวันแรกครับ ปิด อี เค ซี ไปได้ สองต่อศูนย์ ครับผม โอ้หยุดเขาไม่อยู่จริงๆครับสำหรับอ่าลีลิกเดมอนฮันเตอร์ครับ